สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ไม่รอดปริญโดนแล้ว2ข้อหาคุมตัวส่งศาลฝากขังพรุ่งนี้ล่าสุดพลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ได้แจ้ง2ข้อหารวม3สำนวนกับนายปริญคือ1ข้อหาอนาจารคดีแรกคือคดีนักศึกษาที่เข้าร้องทุกข์ต่อนายสิทธาเบี้ยบังเกิดและคดีที่3เป็นคดีนักศึกษา18ปีที่เข้าแจ้งความร้องทุกข์ล่าสุดและ2ข่มขืนคือคดีในส่วนของภรรยานักเคลื่อนไหวการเมืองในส่วนของผู้ร้องทุกข์รายอื่นจะมีโอนสำนวนไปยังพื้นที่ที่เกี่ยวข้องต่อไปหลังสอบปากคำเจ้าหน้าที่ได้ปล่อยตัวนายปริญทั้งนี้เจ้าหน้าที่จะมีการนำตัวนายปริญฝากขังในวันพรุ่งนี้เวลา 8 นาฬิกาที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ